เครดิตเพจผู้แปลมังงะเทรนเซเตอร์ PS ก็สามารถเข้าไปสนับสนุนเพจผู้แปลกันได้เลยนะครับ เกิดใหม่เป็นราชาอเล็กซานเดอร์ที่ต่างโลกตอนที่ 60 ถึงตอนที่ 62 โอเคก็ถ้าคลิปนี้นะผมพากย์ไม่ดี พูดติดขัดตรงไหนหรือพูดไม่ค่อยชัดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ก้อนหินมาอยู่ในเข็มขัดมิติของข้า โอ้โห แม่เจ้าโว้ยมันทำได้ด้วย ไม่อยากจะเชื่อเลย เข็มขัดมิติสามารถใช้ในโลกจริงได้ งั้นยาที่ข้าแลกมาราคาแพง ก็คงอยู่ในนั้นด้วย หัวใจของข้า อย่าเต้นเร็วเชียวนะ ถ้าเจ้าเต้นเร็วอีก ข้าจะตายเข้าจริงๆนะเฮ้ย ดูเหมือนว่าแหวนจัดเก็บจะเหมือนกับสร้อยข้อมือจัดเก็บของจอมเวท ตราบเท่าที่เจ้าของคิดก็สามารถนำเป้าหมายเก็บเข้ามิติ หรือนำออกจากมิติก็ได้ตามปรารถนา พื้นที่ช่องว่างแต่ละช่องสามารถรองรับได้มากที่สุดมีขนาดเท่าลูกบาสของโลกเก่า หากเลเวลคนเถื่อนในโลกเดียโบค่อยๆยกระดับขึ้น จะยิ่งทำให้ระดับของเข็มขัดยิ่งสูงขึ้น ไม่ง่ายเลย กว่าจะได้มาต้องเสียเวลาไปครึ่งค่อนวัน ในที่สุดเราก็มีแหวนจัดเก็บเป็นของตัวเอง ดูเหมือนว่ายังมีความลับอีกมากมายในโลกเดียโบที่ยังไม่ถูกค้นพบ เขารู้ว่าแผนที่ค่ายโลกเป็นเพียงแผนที่สำหรับมือใหม่เท่านั้น ถ้าเลเวลตัวละครเลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆ ก็จะเข้าสู่แผนที่ระดับสูงขึ้นไปอีก เช่นลาสโกไลหรือท่าเรือคูลัสเป็นต้น บางที่อาจจะมีเรื่องที่น่าเหลือเชื่อกำลังรอให้ข้าไปค้นพบอยู่ เปลี่ยนโหมดเป็น โหมดจอมเวท นี่คือความผันผวนของคุณสมบัติเวทไฟเป็นไปได้อย่างไร เปลี่ยนโหมดเป็น โหมดพาราดิน ความผันผวนของพลังที่แผ่ออกมาเพียงพอที่จะทำให้คนอื่นๆอดไม่ได้ที่จะเข้าใกล้ เพียงในครั้งแรกที่เห็นอีกทั้งยังเชื่อใจและไว้วางใจอย่างไร้ข้อกังขา อบอุ่นจัง ข้ารู้สึกอยากร้องไห้ ข้างในหัวใจกำลังพุ่งพล่าน อะไรกัน ท่านพ่อพลังนี้คือ ข้าไม่เคยเห็นท่านพ่อแสดงสีหน้าแบบนี้มาก่อนเลย เป็นไปได้อย่างไร คนคนเดียวสามารถมีพลังที่มีคุณสมบัติแตกต่างกันในเวลาเดียวกันได้ด้วยหรือ และเขาอายุไม่ถึง 18 ด้วยซ้ำ ตอนนี้สายตาของทุกคนจับจ้องไปที่อเล็กซานเดอร์ มันเหมือนกับสัตว์ประหลาดในยุคก่อนประวัติศาสตร์ ฝ่าบาท เฮ้บรูคไปบอกทุกคนเราจะเริ่มโจมตีก่อน อะไรนะ ฝ่าบาท สบายใจได้นักรบของข้าพวกเจ้าทำงานมามากพอแล้วบรูคบอกการเคลื่อนไหวของศัตรูในระหว่างนี้มาสิ ขอรับ ฝ่าบาทในระหว่าง4 ชั่วโมงที่พระองค์พักผ่อนอยู่นั้นไม่รู้ว่าทำไมพวกข้าศึกถึงไม่ทำการเคลื่อนไหวใดๆไม่แม้แต่จะขยับสักนิดหรือแกล้งทำทีก่อกวนเราสักครั้งก็ไม่มีแต่พวกมันยังเหลือบันไดยึดเมืองอีก3 อันและอุปกรณ์โจมตีเมืองเร่งด่วนอย่างอื่นอีกจำนวนหนึ่งซึ่งทั้งหมดเคลื่อนย้ายมาตรงสะพานหินแล้วพวกมันมีการเตรียมการที่ดีทั้งยังทุ่มกำลังทหารเพิ่มมากกว่าเมื่อ 3-4 ชั่วโมงก่อนเสียอีกเดี๋ยวหยุดก่อน ฝ่าบาทดูนั่น รูปแบบกระบวนทัพของข้าศึกเกราะดำที่เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่พลธนูพลขวานพลหอกทั้ง3ทัพที่อยู่ด้านหลังพลโล่เมื่อตอนเช้าก็ถอยออกไปเล็กน้อยของกำแพงไม้มีเครื่องยิงหินที่สูงมากกว่า
ด้านหลัง
20 เมตรจำนวน 6 เครื่อง ด้านหลังกำแพงไม้เครื่องยิงหิน สงครามนี้ถ้าไม่มีหนทางชนะอะไรเลยหากข้าศึกเริ่มเข้าโจมตีไม่ว่าจะยิงธนูรุนแรงนับไม่ถ้วนอย่างไรก็จะถูกกั้นไว้ด้วยกำแพงไม้พวกนั้น จากนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ลากเครื่องยิงหินเข้าถึงระยะยิงของมันเมืองแซมบอร์ดคงจบเห่แน่ๆนอกจากกำลังพลที่แตกต่างกันแล้วผู้บัญชาการลึกลับฝ่ายศัตรูคนนั้นก็มากด้วยกลยุทธ์และยังมีความระมัดระวังรอบคอบ ทั้งยังจับจุดอ่อนของเมืองแซมบอร์ดคือกำลังพลไม่พอน่ารังเกียจที่สุด ฝ่าบาทดูซีเรียสจังฝ่าบาท มีอะไรก็พูดมาเถอะท่าทางลังเลไม่ใช่ท่าทางที่ผู้บัญชาการใหญ่ของเมืองแซมบอร์ดข้าควรมี ขอรับ ฝ่าบาทบางทีเมืองแซมบอร์ดคงต้านไว้ไม่อยู่ข้าและเหล่าทหารรักษาพระองค์ยินดีที่จะอยู่ที่นี่เพื่อยื้อเวลา ให้ท่านแลมพาสและเพียสทั้งสองคนนี้นำทหารยอดฝีมือจำนวนหนึ่งคอยคุ้มกันท่านและท่านเองเจล่าไปด้านหลังเมืองแล้วเสด็จหนีไป ไม่ได้ ข้าตัดสินใจแล้วว่าจะโจมตีก่อน เริ่มโจมตีก่อน ฝ่าบาทนี่ไม่ใช่เสียงอันตรายเกินไปหรือขอรับ ไม่มีเวลาแล้วหากข้าเดาไม่ผิดหลังผ่านเวลาอาหารเที่ยงไปข้าศึกจะเริ่มเปิดฉากโจมตีทันที หากต้องการที่จะอยู่รอดในสงครามนี้ พวกเราจำเป็นต้องออกไปโจมตีแบบไม่คาดคิด ถ้ายังรอต่อไป เมื่อไหร่ที่ข้าศึกเริ่มโจมตี พวกเราก็มีเพียงความตายที่รออยู่ คิดว่าอย่างไร นักรบของข้า พวกเจ้ากล้าที่จะออกไปตะลุยด้วยกันกับข้า แล้วช่วยส่งไอ้พวกลูกหมาพวกนั้น ลงไปอาบน้ำในแม่น้ำจูลี่ไหม ฝ่าบาทเป็นเกียรติของข้าที่จะได้ร่วมรบกับฝ่าบาท บรูค เจ้าบอกให้ทหารพักชั่วคราว จำไว้ให้เหลือไว้แค่ไม่กี่นาย ให้คอยจับตาดูการเคลื่อนไหวของศัตรู อีกอย่างหนึ่งคัดเลือกนักรบที่เชื่อใจได้สัก20 นาย ให้เร็วที่สุดแล้วพามาหาข้า เพียส เจ้าช่วยข้าไปเตรียมบางอย่างหน่อย ข้ารับฝ่าบาท ต่อไปก็ ท่านแลมพาส ฝ่าบาท เฮ้ นางมีปฏิกิริยา ท่านแลมพาส ข้าอเล็กซานเดอร์ มีเรื่องอยากจะขอความกรุณาจากท่าน ท่านหวังจะให้ข้าช่วยลงมือทำลายเครื่องยิงหินพวกนั้นใช่ไหม ไม่ใช่เรื่องนี้ เฮ้ อีกสักครู่ข้าจะเปิดฉากโจมตีพวกมันก่อน ดังนั้นข้าหวังว่าในสถานการณ์แบบนี้ท่านจะรักษาเสถียรภาพของที่นี่เพื่อข้า หากข้าโชคร้ายตายขึ้นมา ข้าหวังว่าท่านจะช่วยดูแลเองเจล่าปกป้องนางและเจมม่าให้หนีออกจากที่นี่อย่างปลอดภัย ท่านจะรับปากข้าได้หรือไม่ หากอยากโจมตี บางทีข้าอาจจะไปทำลายเครื่องยิงหินพวกนั้นสัก 2-3 เครื่อง ดังนั้นท่านไม่ต้องรีบไปตายหรอก ท่านวางใจเถอะ ข้าเป็นคนหนุ่มกลัวตายขนาดนี้ หากไม่มั่นใจจะไม่มีทางทำเรื่องนี้อย่างแน่นอน ท่านจำเป็นต้องอยู่บนกำแพง เพราะมีแค่ท่านที่ทำให้อสรพิษที่ซ่อนอยู่ในมุมมืดผวาผวังได้ น่าเสียดายที่ข้าพบเพียงร่องรอยเล็กๆน้อยๆ ไม่กล้ามั่นใจว่าเป็นใครกันแน่ แต่ข้ารู้สึกได้ว่าเมืองแซมบอร์ดบางทีอาจจะมีแค่ท่านที่สามารถรับมือกับเขาได้ชั่วคราว ข้าเข้าใจแล้ว ท่านแลมพาส ฟาบาท โอ้ย มือข้าชาหมดแล้ว นี่มัน แม้ว่าจะกระเด็นถอยหลัง แต่ฝ่าบาทก็ทำให้ยอดฝีมืออย่างท่านแลมพาสตกตะลึงได้ไม่น้อย ดี ไม่เลวเลย ด้วยพลังนี้คงจะพอป้องกันตัวเองได้ ข้าจะอยู่ที่นี่ ท่านก็ออกไปรบเถอะ ไม่เคยเห็นนางยิ้มแบบนี้มาก่อนเลยแฮะ แต่ระวังด้วย หากสถานการณ์เลวร้ายก็อย่าฝืน ให้พวกข้าศึกได้รับบทเรียนสักเล็กน้อยพอ แล้วรีบกลับมา หากพวกเรายื้อเวลาอีกสักระยะ ราชอาณาจักรเซนิตอาจจะได้รับข่าวและส่งกำลังเสริมมาที่นี่อย่างรวดเร็วแน่ๆ ท่านวางใจเถอะ ข้ารู้ดีว่าควรทำอะไร จะต้องรีบเพิ่มความแข็งแกร่งให้เร็วกว่านี้ แผ่นดินอาเซลอสที่เต็มไปด้วยสงคราม หากอยากมีชีวิตรอด อยากปกป้องคนสำคัญ จะต้องมีหมัดที่หนักและอำนาจที่ยิ่งใหญ่ สหายเก่าเอ๋ย เจ้าเห็นหรือยัง ดูเหมือนว่าพระเจ้าจะได้ยินเสียงของเรา ฝ่าบาท ข้าพาพวกเขามาแล้ว โอ้โห คาดไม่ถึงเลยว่าจะมีนักรบเช่นนี้อยู่ในเมืองของข้า นี่คือนักรบที่ทรงพลังที่ถูกคัดเลือกมาแล้วขอรับ คนเหล่านี้ต่างมีรูปร่างสูงใหญ่ องอาจทุกคน และสูงมากกว่า2 เมตร ท่อนบนก็เปลือยเปล่า โชว์กล้ามเนื้อที่แข็งแรง ราวกับสร้างมาจากหินและเหล็กกล้า เปี่ยมด้วยพละกำลังที่พุ่งพล่าน ร่างกายเต็มไปด้วยขน เหมือนสัตว์ป่า และเป็นสัตว์ป่าที่ดุร้าย ทุกส่วนของร่างกายมีกลิ่นอายดิบเถื่อน เหมือนมอนสเตอร์รูปร่างคนที่เดินออกมาจากป่า และคนอื่นๆอีกมากมาย แล้วผู้หญิงคนนี้ถูกคัดเลือกมาได้ยังไง เกิดอะไรขึ้น กดตัดจบละครไทยอยู่นะตรงนี้กันเลยนะครับผมนะ โอเคก็เหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อโปรดติดตามตอนต่อไปในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย